ทับคำร้องเสยสมมติแม่นกูกูสิไปหาทุกศาลนั่นแหละ แต่ว่าถูกประทับคำร้องเนี่ยถ้าเกิดว่าแม่นถ้าเกิดคนคนนั้นถูกกระทำล่ะถูก ว่ามีเงินล่ะถ้าประชาชนคนนั้นบ่ถือบ่มีเงินกูบ่ได้สูญอีบูมนี่กูสูญศาลนี่บัดนี้ ถ้าเกิดเป็นคนประชาชนจะบ่มีเงินล่ะ บนความผิดนั่นต้อง ต้องถามไทยก่อนบ่ เป็นอย่างจังเขาจึงเฮ็ด เป็นอย่างจะมีคดีความหลายแท้ บ่ถามบ่ บ่สืบประวัติจังน้อยบ่ อีบูนี่ขึ้นศาลลอยได้บ่บ่ฮู้จักเคลียร์ ขึ้นเป็นว่าว่าเล่นขึ้นศาลร้อยเอ็ดนี่ กูเลยบ่อยากสิหมิ่นศาลจักหน่อยเด้อกูสิบอกให้ก่อน ซัวมากกูใส่เลยเด้อกูบ่ได้ หยังกับไผเด้อ คิดเบิ่งซะถือประทับ ถือกระทำจักเทียต้องถือกระทำจักเทีย ต้องถือกระทำจักเทีย แล้วก็ต้องเข้าคุกอยู่คือเก่า ก่อนสิประทับคำร้องไผนี่สืบประวัติมันก่อนได้บ่อีคนร้องเนี่ย ไปเบิ่งมันก่อนได้บ่ ไปเบิ่งพวกมันก่อนได้บ่ กูบ่ได้สูนไผเด้อบัดนี้ บ่เบิ่งบ่ ถ้าประชาชนคนหนึ่งที่บ่ถ้าบ่มีล่ะถ้าบ่ถือกลั่นแกล้งล่ะ ถือกลั่นแกล้งจากพวกมันล่ะถือเฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกล่ะ เฮ็ดจังไดสิมีทางซอยเขา เงินก็บ่มีไปเฮ็ดจังได ว่าไปให้ความเป็นธรรมกับประชาชน ให้ความเป็นธรรมกับประชาชนก็ต้องสืบก่อนไป สืบเบิ่งก่อน นี่มันคือในสื่อโซเชียลสืบเบิ่งก่อน ควรสิสืบบ่สืบ ต้องสืบ ก่อนประชาชน ที่ตาดำๆที่ต้องมาถูกพวกนี่มันกระทำเนี่ยสืบเบิ่งก่อนบ่เห็นประวัติมันบ่ กูละศูนย์เนี่ยวันนี้ เห็นประวัติมันบ่เง่าเป็นว่าหางเวา ฟ้องร้องกันเป็นว่าหางเวา หัวหมออีก อยากแดกกันเขาอีกจนหลายสูนี่จนหลายคุ้ยนี่ พร้อมตาย เฮ็ดผิดหัวหมออยากได้เงินเขาสันดานหมาพอแม่งไม่ได้สั่งสอนบอกคุ้ย ของกูละคืน ถ้าประชาชนคนนั้นบ่ต้องสนกูบ่ได้สนอีบูมหรอกกูสน ศาลเพิ่นสิซอยอีหยังประชาชนได้ ถ้าเกิด คนคนนั้นถูกกระทำ เราบอกคือยังกูไปถูกติดคุกเนี่ยจาก จากเอ่อการวางแผนจากแผนการ ร้อยแผนการที่หลอกกูเข้าคุกเนี่ย ประชาชนถูกกระทำดิเนี่ย ร้อยล้านแผนแล้วเนี่ย ถ้าเป็นคนนั้น ถูกกระทำแบบเนี่ยเราเฮ็ดจังไหนเฮ็ดจังไหนสิซอยเพิ่นได้ เงินก็สิบ่มีไป แม่ก็สิเป็นแม่ลูกอ่อน เงินก็สิบ่มีไปเฮ็ดจังไหนถูกจับติดคุกแม่กับลูกแยกกันเพราะว่าซุ่มซัวนี่บ่ ฮะ ศาลสิเป็นผู้ที่ต้องร่วมมือกับคนซัวนี่กระทำกับประชาชนที่ถูกกระทำบ่ ก่อนประทับคำร้องก็ต้องคิด ตรวจสอบให้มันดีก่อนได้บ่ นี่มันในสื่อโซเชียลดิเนี่ยบ่ได้มีศาล แต่ว่าอยากให้เฮ็ดเพื่อประชาชนอีหลี บ่แม่นโหกู อีหยังกูก็ฮู้ดีน่ะล่ะ บ่ได้ย่านในการที่ว่าถือประทับคำร้องแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนที่ที่ที่บ่มีเงินล่ะ ไปว่าได้ล่ะ ถูกล้มหัวคือข้าวที่แล้วล่ะ ถูกสารพัดแผนคือข้าวที่แล้วล่ะเราถูกไปติดคุกยังสั่นมันสมควรบ่มันต้องสมควรต้องเสียเงินสองหมื่นนะทั้งที่บ่ได้เป็นคนผิดโดยซ้ำถ้าเขาบ่มีเงินไปล่ะ ศาลมีไว้ศาลนักกฎหมายอัยการ